พี่วัดตูนค่ะ มาตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ มีที่เมื่อวานแกเขียนไงฉันเป็นคนจนแก่โง่แต่ชนะ
เออ เออ
<laughs> จนแก่โง่แต่ชนะเสื้อยืดมาตามคำเรียกร้องแล้วนะอันนี้ AI นะคะส่วนคุณน้องๆเยาวชนควรเปิดใจนะคะคนที่ห่วงใยน้องมากที่สุดนั้นเป็นใครอันนี้เป็นคลิปที่ดีมากเลยอยากให้ดูคลิปนี้นะคะซึ่งพี่เปาเนี่ยเอามาจากเพจคุณธีรชัยวิมลรัตน์มาดูคลิปนี้ไปด้วยกันค่ะ
พวกมึงมันโง่เพื่อความเจริญไดโนเสาร์ทำไมไม่ตายไปซะ
มึงด่าพวกเขาว่าโง่ ด่าว่าล้าหลัง
มึงบูชาคนในจอ คนที่พูดจาสวยหรู คนที่มึงเรียกว่า ความหวัง
แต่จำใส่สมองไว้ วันที่ชีวิตมึงพัง วันที่มึงล้ม วันที่มึงไม่เหลือใคร
ได้ยินไหมวะ
ไอ้คนในจอมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงซื้ออะไร มันไม่มานั่งเช็ดน้ำตามึงหรอก
มีแต่ไอ้ไดโนเสาร์ไอ้คนแก่ ไอ้คนโง่ ที่มึงด่านั่นแหละ ที่จะขายวิญญาณเพื่อช่วยมึง ตาสว่างได้แล้ว ไอ้น้อง
เนี่ยแหละค่ะเนาะ คุณหมอชำนาญบอกว่าแพ้ไม่เป็น ไม่ได้ทำร้ายแค่ตัวคนแพ้นะมันทำร้ายความยุติธรรมและอนาคตสังคมทั้งระบบด้วยอันนี้หมอเตือนนะคะแล้วก็ ไปดูมาเจอแล้วนะคะโอเค Apparel คือคนที่ทำเสื้อ นับใหม่ส่งไปชลบุรี50ตัว อันนี้เราก็เจอแล้วนะคะใครสนใจ